รู้จักพี่พลจากช่อง YouTube อะครับ คือเริ่มต้นเริ่มแรกเดิมทีเนี่ยผม ก็อยากมองหาการลงทุน เพิ่มเนาะตอนแรกผมก็มีลงทุนบ้างในคริปโตอะไรเงี้ย ทีนี้ ก็เลยอยากมองเพิ่มเป็นแบบ เราเคยรู้จักคำว่า forex เราก็ลองหา forex ใน YouTube ว่า มี คนไทยสอนไหมหรือว่าต่างชาติเขาสอนกันยังไงอะไรเงี้ย แต่ก็ดูหลายๆคลิปอะครับดูหลายๆคลิปแต่ก็มันเหมือนกับมันมาประทับใจของ ช่องพี่พลครับช่อง Trader Overseas ครับ ก็ พี่พลจะรู้สึกว่าตอนดูคลิปไปเนี่ย พี่พลจะเหมือนกับสอนแบบวิธีที่มันแบบใช้คำพูดง่ายๆบ้านๆแล้วก็ แต่ว่าก็ มันเหมือนกับ จะเรียกว่ายังไงดี คือเหมือนกับมันคุยด้วยภาษากันเองแล้วมันก็บ้านๆมันดูเข้าใจง่ายอะไรเงี้ยครับก็เลยเลือกศึกษาคลิป ใน YouTube จากพี่พลก่อนอะไรเงี้ยครับ แต่ก็รู้จักพี่พลจาก YouTube นั่นแหละครับ ครับก็ในเพจพี่พลเนี่ยผมไม่ได้ตามเลยครับในเพจ Facebook นะครับส่วนใหญ่จะดูใน YouTube อย่างเดียวเลยครับดูใน YouTube อย่างเดียวก็จะดูคลิปที่พี่พลสอน เทรดสั้นบ้างสอนแต่ว่าก่อนที่จะดูคลิปพวกเทรดสั้นอะไรพวกนี้ผมดูพื้นฐานก่อนครับพื้นฐานการเทรด Forex เพราะว่า ผมไม่มีความรู้เลย Forex ตอนแรก ก็ดูคลิปที่พี่พลสอนพื้นฐานทั้งหมดเลย มีหลายอย่างมากเยอะมากครับเยอะมากคลิปหนึ่งนานมากแต่ว่าก็ มันเหมือนกับพอเรียนแล้วมันเข้าใจง่ายครับเรียนกับพี่พลใน YouTube อะนะครับตอนนั้นรู้สึกว่ามันเข้าใจง่ายแล้วมันก็ฟังได้เพลิน อะไรเงี้ยก็แต่หน้าเทรดแกะไหมก็ตอนแรก ยังไม่ได้แกะเลยครับดูส่วนใหญ่จะดูเป็นแบบคลิปพื้นฐานอย่างเดียวเลยครับที่พี่พลสอนแท่งเทียน ฟอเร็กคืออะไรค่าเงินอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับเออยังไม่ได้แกะหน้าเทรดครับ ครับที่เลือกพี่พลก็เพราะว่า ก็ดูคลิปของพี่พลอย่างที่บอกครับพี่พล คลิปใน YouTube ของพี่พลเนี่ยมัน ฟังแล้วเข้าใจง่ายใช้ภาษาบ้านๆ มันรู้สึกถึงความเข้าถึงง่ายครับรู้สึกถึงความเข้าถึงง่ายก็เลยคิดว่า เออถ้าเราได้เรียนกับพี่พลเนี่ยเราคงจะ happy แล้วก็ มีความสุขครับแต่เวลาเรียนน่าจะ เข้าใจง่ายอะไรเงี้ยครับก็เลยเลือกพี่พล เลือก ของพี่พลเลยครับ ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาฝึกเทรดกับพี่พลเนี่ยผมถ้า Forex เนี่ยผมไม่เคยเทรดมาก่อนเลยครับความรู้เป็นศูนย์เลยรู้แค่ว่า มันคือการเทรดค่าเงินอย่างเดียว ก็คือ อาจจะยังไม่เจอปัญหาอะไรเกี่ยวกับการเทรด Forex อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่แล้วก็แต่ว่าก่อนที่จะเทรด Forex ก็มี ได้ศึกษาพวก การดูการดูพื้นฐานแท่งเทียนอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ เรียกว่าเหมือนกับลงทุนในพวกคริปโตเคอเรนซีมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยคิดว่านะครับในเรื่อง Forex เนี่ยยังไม่ได้เจอ ปัญหาอะไร มากมายครับ หลังจากที่เรียนพื้นฐานเทรด setup แล้วก็เทคนิคจากพี่พลนะครับก็ พี่พลก็จะ ให้ ให้ก็คือให้หน้าเทรดมาฝึกนะ ผม ตัวผมเองเนี่ยก็ทำ backtest ในหน้าเทรดพี่พลไปประมาณ ไปได้20ชุดครับ20ชุดเป็น backtest แล้วก็ forward test อีกประมาณ4สัปดาห์ครับ4สัปดาห์ครับในคลาสเรียนทั้งหมดก็ สิ่งที่ได้ก็คือแรกๆมันก็เหมือนกับ backtest แรกๆเนี่ยมันก็จะมั่วมั่วหน่อยครับเพราะว่า เหมือนมันยังใช้หน้าเทรดของพี่พลได้ไม่เก่งแต่พอมันค่อยๆเป็นชุด ชุดหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยผมรู้สึกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแรกเนี่ยผมรู้สึกผมไม่ค่อยยังไม่ค่อย get เท่าไหร่แต่ว่าแต่พอเราทำไปเรื่อยๆบวกกับที่ผมได้ดู วิดีโอสอนของพี่พลในคลาสไปเรื่อยๆเนี่ยมันเหมือนได้รายละเอียดมากขึ้น ได้รายละเอียดที่พี่พลสอนว่าตรงนี้ควรทำยังไงสินค้านี้ ต้องดูยังไงว่าควรจะ buy หรือว่าควรจะ sell ในจังหวะไหนอะไรอย่างเงี้ยครับมันได้รายละเอียดมากขึ้นทำให้เอามาจับกับหน้าเทรดแล้วมันสามารถทำ win rate ได้ ดีดีมากๆครับก็คือถ้าเฉลี่ยเฉลี่ยคร่าวๆเนี่ยน่าจะได้ประมาณ 85%ขึ้นไปเลยครับใน backtest win rate ของหน้าเทรดที่พลนะครับ อย่างตัวผมเนี่ยไม่เคยเรียนกับที่ไหนมาเลยครับก็คือยังไม่เคยมีโค้ชเลย การที่เรียนด้วยตัวเองเนี่ยมันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ เราสามารถมีอิสระในการเรียนเวลาไหนก็ได้ยังไงก็ได้ แล้วก็เลือกเรียนอะไรก็ได้ที่เราต้องการ แต่ว่าการมีโค้ชผมมีพี่พลเป็นโค้ชคนแรกเป็นครูคนแรก นะครับการมีครูเนี่ยมันเหมือนกับ ครูจะมีทิศทางให้เราที่แบบ แน่นอนแล้วก็แบบถูกต้องมากกว่าบางทีถ้าเราศึกษาเองเนี่ย ข้อดีอย่างหนึ่งเราอิสระแต่ข้อเสียก็คือความอิสระนั้นน่ะจะพาเราไปแบบว่าในทิศทางที่มันไม่ถูกต้องบางที การมีโค้ช ก็มันจะเป็นข้อดีตรงที่โค้ชเนี่ยจะคอยบอกปัญหา ต่างๆที่ เคยเจอแล้วก็มา บอกลูกศิษย์อะไรเงี้ยแล้วลูกศิษย์ก็คือ ถ้าทำตาม โค้ชหรือทำตามพี่พลตามที่พี่พลสอน เป๊ะๆเนี่ยมัน เรียกว่ามันเหมือนได้รู้ปัญหา ต่างๆที่นักเทรดจะมีอะครับแล้วเราก็เหมือนกับถ้าเราเชื่อฟังโค้ชได้เนี่ยมันก็จะเหมือนกับกัน ลดเวลาในการเรียนของเราลงเพราะว่า เหมือนกับมีเข็มทิศที่ถูกต้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ปัญหาใหญ่หลวงที่สุด คิดว่า คิดว่าปัญหาใหญ่หลวงที่สุดของผม คือผมเอา <laughs> ไม่รู้จะว่าเป็นปัญหาหรือเปล่าคือผมอะไม่ค่อยคือตอนที่ลงทุนในคริปโตเนี่ยมันไม่ค่อยได้เทรดครับ มันไม่ค่อยได้เทรด แล้วทีเนี้ยคือจริงๆอะมันเป็นการ DCA ซะมากกว่าของผมอะ แล้วมันรู้สึกว่า เอ้ยเราอยากทำเงินทุกวันทุกวันได้อะไรเงี้ยเราแต่เราก็ไม่อยากทำในคริปโตเพราะว่าเหมือนเราแน่นอนในการ DCA ไปแล้วเราไม่อยากไปเทรดอีกเพราะเหมือนมันจะแบบ เราจะเอาเงินที่ตรง DCA เนี่ยมาเทรดอะไรเงี้ยมันก็ไม่อยากทำก็เลย มันเหมือนมันคันไม้คันมืออยากจะเสียตังค์อะไรเงี้ยอยากจะเอาตังค์ไปลงทุนอะไรเงี้ยแต่ มันก็เป็นปัญหาของผมนะแต่โชคดีครับเป็นโชคดีที่มาเจอช่องพี่พล ที่ว่าสอนการเทรดสั้นที่แบบว่าเก็บเงินทุกวัน day trade เนี่ยครับคำว่า day trade ผมก็เพิ่งมารู้จัก กับช่องพี่พลเนี่ยแหละครับว่า เออการทำเงินทุกวันมันต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ ก็คือ ผมว่าปัญหาใหญ่ๆของผมก็คือมันปัญหาคืออยากเสียตังค์ทุกวันนะครับ <laughs> มันอยากเสียตังค์ทุกวัน ครับประมาณนั้น แต่พอมาเจอพี่พลมันก็เหมือนช่วยได้พอดีเลยว่าการเสียตังค์ทุกวันน่ะทำให้เราได้กำไรมาวันละนิดวันละหน่อยไม่เสียไปซะทีเดียวอะไรเงี้ยครับ ใช่ ก็การเรียนการสอนกับกับพี่พลเนี่ย คือต้องบอกก่อนเลยว่าพี่พลจะ ในคลาสของผมนะครับก็คือพี่พลจะ ให้วิดีโอมาแบบเยอะมากครับเยอะมากเป็นวิดีโอสอนพื้นฐานตั้งแต่แรกเริ่มยันทุกอย่างที่ต้องรู้ในเกี่ยวกับการเทรด Forex เลยครับ คือ ช่วงแรกๆอาจจะต้องนั่งเรียนนั่งดูวิดีโอเยอะมากครับแบบว่า ดูเยอะมากบางทีก็ หลงหลงลืมลืมๆบ้างแล้วก็แบบมันจริงๆมันก็ เป็นเรื่องที่ดีครับที่เหมือนกับให้เราได้ซึมซับว่าเออ Forex เนี่ยมันเป็นแบบนี้ พื้นฐานมันคือแบบนี้เหมือนให้เราเข้าใจพื้นฐานให้แน่นอนก่อน แล้วก็เริ่มฝึก เทรดแบบ backtest อะไรอย่างนี้ครับ อ๋อ พอเข้าใจพื้นฐานแล้วก็จะมีการ ดูวิดีโอของคลาสรุ่นพี่ก่อนๆที่เคยเรียนมาที่พี่พลก็ จะเหมือนกับตรวจการบ้านของรุ่นพี่แล้วเราก็มาศึกษารายละเอียดว่ารุ่นพี่เนี่ยเขาเทรดยังไงพี่พลแนะนำอะไร มีข้อผิดพลาดอะไรที่ต้องแก้ไขในแต่ละหน้าเทรด อะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนกับซึมซับตอนวิดีโอ มาเรื่อยๆ แล้วก็พี่พลก็ก่อนเข้าคลาสพี่พลก็เริ่มให้ทำ backtest เริ่มให้ทำ backtest ไปด้วย ทีนี้การที่ทำ backtest เยอะๆเนี่ยมีผลมากครับมีผลกับการเทรด เทรดมาเทรด จริงมากเพราะว่าเหมือนกับว่า ตอนที่เราย้อนกราฟกลับไปแล้วทำ backtest มาเรื่อยๆเนี่ยมันเหมือนมันเห็นภาพ การเข้าเทรดที่เข้าแบบไหนแล้วมัน กราฟมันไปเลยได้กำไรเข้าแบบไหน กราฟมันไม่ไป แล้วถ้ามันไม่ถ้ามันไปแต่ว่ามันไปไม่สุดเราควรทำยังไงหรือว่า ถ้ามัน ไม่ไปแล้วมันย้อนมาโดน stop loss เราจะจัดการกับมันยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนกับมันได้ประสบการณ์เหมือนการเทรดจริงในระดับหนึ่ง ทำให้พอเราไป รู้ ก็ยังไม่ได้เทรดจริงอะพอมาทำ forward test ที่ต้อง รอรอจริงๆที่เวลาปัจจุบันเนี่ยครับมันก็ เหมือนได้ทักษะมาจากการ back test ทำให้เรารอได้ทำให้เรารู้ว่าตรงเนี้ยควรเทรดยังไงอะไรเงี้ยมันเหมือน สรุปเลยก็คือการทำการบ้านเยอะๆการดูวิดีโอเยอะๆเนี่ยเหมือนเป็นเหมือนการเก็บประสบการณ์ของเราเองอะครับถ้าเรายิ่งทำได้เยอะ ประสบการณ์เราก็จะยิ่งมากไม่ใช่ว่าเราจะเทรดแล้วมันจะมีประสบการณ์เยอะการทำ backtest เนี่ยมันเหมือนสร้างประสบการณ์ได้ระดับหนึ่งนะครับ ใช่ระดับหนึ่งเลยว่าการกุศโลบายของวิพลดีมากเลยครับ ใช่ โอ้คิดว่าได้แน่นอนนะครับ ได้แน่นอนเลยครับ จากจาก จากที่ได้เรียนกับพี่พลแล้วก็ฝึกกับพี่พลมาคิดว่า ทำได้แน่นอนครับถ้าไม่นอกลู่นอกทางแบบว่า ทำอย่างอื่นที่พี่พลไม่ได้สอนเนี่ยครับคิดว่าได้แน่นอนแค่เนี้ยเรียนในคอร์สเนี่ยครับใช่ ก็ถ้า วิดีโออย่างเดียวดู ครับก็ถ้าดูในคอร์สเนื้อหาวิดีโออย่างเดียวแล้วก็ ไปเทรดจริงเลยก็ ผมว่าบางคนก็อาจจะ ได้นะครับอาจจะทำได้แต่ว่ามันก็มีบางคนที่อาจจะไม่ได้มันแล้วแต่ความสามารถของแต่ละคนนะครับ บางคนที่เขาได้ก็คืออาจจะเป็นคนที่มีประสบการณ์ การเทรดมีทักษะเบื้องหลังมาดีอยู่แล้วแล้วก็มาดูหน้าเทรดพี่พลแล้วก็ ใช้ตามได้ดีเลยอะไรเงี้ยแต่บางคนถ้าครึ่งครึ่งกลางๆหรืออย่างผมเนี่ยถ้าไม่มีพื้นฐานอะไรมาก่อนเท่าไหร่เนี่ยก็ ผมว่า คิดว่าการดูวิดีโอเนื้อหาอย่างเดียวมันจะขาดรายละเอียดที่พี่พล จะสอนในคลาสรายละเอียดต่างๆเล็กๆน้อยๆที่บางทีเราไม่รู้ว่ามันเป็นจุดที่ทำให้ ในอนาคตเนี่ยเราจะ ขาดทุนได้หรือว่าทำให้เราไม่ไปต่อในอาชีพนี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ก็มีหลายทางครับขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละคน ถ้าพื้นฐานไม่ดีเนี่ยควรมีโค้ชด้วยเนี่ยจะดีมากแต่ถ้า คิดว่าพื้นฐานแน่นพออยู่แล้วแล้วก็มีประสบการณ์ดีพออยู่แล้วการวิดูวิดีโออย่างเดียวก็ น่าจะช่วยได้ครับ ครับได้ทั้งสองทาง ครับ ก็บรรยากาศในการเรียนกับพี่พลก็ถ้าเป็นคลาสแรกเนี่ยจะรู้สึกแบบเกรงๆกดดันกดดันหน่อยเพราะว่า สมมติว่าถ้าเราเห็นเพื่อนโดนดุเนี่ยเราก็จะคิดละว่าการบ้านที่เราส่งไปวันเนี้ย อุ้ย โดนแน่เลยหรือว่าอะไรเงี้ยเราต้องโดนดุแน่เลย แต่ว่า มันมันก็เป็น จะเรียกว่ายังไงดีครับมันคือถ้ามันไม่โดนดุหรือไม่เจ็บใจสักทีเนี่ยมันจะไม่จำครับ รู้สึกว่ามันจะไม่จำมันต้องเดมันต้องเจ็บแล้วถึงจะจำครับ ต้องโดนไม้เรียวต้องโดนอะไรเงี้ย <laughs> ใช่ก็ บรรยากาศถ้าในแรกแรกๆเนี่ยก็จะกดดันหน่อยเพราะว่าเราก็เหมือนกับเรียนเรียนครั้งเข้าคลาสครั้งแรกนะมันก็จะเป็นปกติเหมือนทั่วไปเราเพิ่งได้เจอครูต่อหน้าครั้งแรกเราเพิ่ง ได้เจอบรรยากาศของเพื่อนๆบางคนเก่งมากบางคนทำกันบ้านมาแบบก่อนเข้าคลาส30ชุดอย่างเงี้ยเราเพิ่งทำไปหก เราก็จะรู้สึกว่าโอ้โหทำไมเพื่อนเราขยันขนาดนั้น แล้วเราก็จะ เออมันบางทีพอมีเพื่อนเนี่ยมันเหมือนได้ช่วยดึงกันบางทีคือตอนที่ผมเข้าคลาสเนี่ยการบ้านผมน่าจะประมาณ หกชุดหรือเจ็ดชุดเนี่ยแหละผมไปเห็นเพื่อน30ชุดอย่างเงี้ยโอ้โห เอาเวลาไหนไปทำเนี่ยผมก็เลยคิดว่าเออถ้าเขาทำได้เราก็ต้องทำได้ว่าเราก็เหมือนมีเพื่อนคอยดึงด้วยอะไรเงี้ยครับดีมากเลยครับ ใช่เรา ตั้งแต่คลาสแรกผมก็รู้สึกเลยว่าผมต้องฝึกทำ backtest เยอะๆเพราะว่า เห็นเพื่อนทำอะไรเงี้ยแล้วก็ เวลาที่เพื่อนโดนดุเนี่ยเราก็จะพยายามเก็บรายละเอียดว่าเขาโดนดุเพราะอะไรตรงนี้เพราะอะไรแล้วเราก็จะพยายามไม่ทำอย่างนั้นเพราะว่ากลัวโดนดุ อะไรอย่างนี้ครับ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องดีเพราะว่าไอ้สิ่งที่เพื่อนโดนดุเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พี่พล ให้ความสำคัญว่ามันอาจจะเป็นปัญหาในอนาคตได้ถ้าเราไม่แก้อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ มันเป็นไปตามสิ่งที่พี่พลสอนเอาไว้ครับว่าพอเจออย่างเงี้ยมันต้องเข้ามันต้องบาย แล้วพอเรามาดูอีกทีเอ้ยบางทีเราเข้าเรายังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเราแบบเข้าที่แบบ แท่งแรกของการ เกิดเป็นบูลลิชขึ้นมาอะไรเงี้ยเราวิ่งไปไกลมากบางทีเราไม่รู้ รู้แค่ว่า เจอแบบนี้หนึ่งสองสามต้องกด buy เลยตั้ง stop loss ที่ previous low อะไรแบบเนี้ยครับ แต่ก็ไม่ได้สนใจว่ามันต้องคมขนาดไหนแต่ว่าพอมันได้ตามจุดที่พี่พลสอนไว้แล้วเนี่ยมันต้อง buy มันต้อง buy อย่างเงี้ยครับ พอมาดูอีกทีอ้าวมันก็เออมันก็ใช้ได้นี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าเราเข้าคมเรามีแต่กลัวมากกว่าว่า อะไรอย่างเงี้ยเข้าไปมันจะไปไหมอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้รู้หรอกครับมันจะไปหรือไม่ไปเข้าตามที่พี่พลสอนครับ ใช่ ถ้าครับก็ ตั้งแต่เรียนกับวิพลแรกๆที่ยังไม่เข้าใจนะครับ คือ จะรู้สึกว่ากลัวครับไม่กล้าเข้าในจุดที่พี่พล ให้เข้าเหมือนกับ มันได้มันได้ มันได้จุดที่ควรจะบายแล้ว หรือ sell แล้วแต่ว่ามันขาดความมั่นใจ มันไม่มีความมั่นใจในช่วงการเทรดแรกๆ มันรู้สึกว่าเอ้ยเราต้องรออีกหน่อยไหมรอให้มันขึ้นไปอีกหน่อยไหมแล้วค่อย buy รอให้มันขึ้นอีกหน่อยไหม แต่มี มีผมรู้สึกว่า มีสิ่งหนึ่งที่มันต้องปรับก็คือถ้ามัน มาครบแล้วหนึ่งสองสามสี่ตามลำดับการเข้าเทรดเนี่ยมันต้องเข้าเลย จะเสียก็คือเสียเรายอมรับไว้แล้วแต่ถ้าได้เราก็ได้แค่นั้นครับไม่มีอะไรมาก แล้วหน้าเทรดของพี่พลเนี่ยอย่างที่บอกครับที่ backtest แล้วก็ forward test มาเนี่ย เฉลี่ยเฉลี่ยมันได้เกิน 85%ขึ้นไปอะ ซึ่ง ก็เรากดครั้งเนี้ยโอกาสมันก็ 85%เราจะกลัวอะไรอย่างเงี้ยในท้ายที่สุดแล้วอะ การเทรดของผมอะก็คือจะมีความมั่นใจขึ้นว่า อะเนี่ยที่เรา stop loss ไว้เนี่ยคือเรายอมเสีย แล้วก็ หน้าเทรดมันมาแล้วเราต้องกด กดมีแค่ได้กับเสียได้ 85%โอกาสเสียประมาณ 15% กด10ครั้งได้8ครั้งก็โอเคนะอะไรอย่างเงี้ยก็หลังๆเนี่ยมีความมั่นใจขึ้นเยอะ แล้วก็ไม่ได้คิดแล้วว่าเราจะ เสียเงินแค่คิดว่า ไอ้ที่เราลงทุนลงไปตรงเนี้ยเรายอมรับแล้วที่จะเสีย แต่มีโอกาสได้ 80%นะอะไรอย่างนี้ทำให้ คือมีความมั่นใจมากขึ้นมากๆครับหลังจากที่เรียนจบในการเข้าเทรดหน้าเทรดพี่พล ครับ ครับ ถ้าตั้งแต่ก่อนที่มาเรียนกับพี่พลก็ดูคลิปวิดีโอใน YouTube ก็เยอะเหมือนกันครับใน YouTube พี่พลก็คลิปยาวเช่นกันแล้วก็เจอในคลาสก็รู้สึกความรู้สึก ที่ตั้งแต่แรกเลยนะครับรู้สึกว่าพี่พล เป็นคนที่สอนแบบใช้คำพูดง่ายๆไม่ซับซ้อนคนที่ ไม่เข้าไม่มีความรู้เรื่อง Forex เลยก็สามารถเข้าใจได้ไม่ยาก อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ที่ รู้สึกเลยก็คือพี่พล รู้สึกว่าพี่พลเนี่ยเป็นครูที่ เรียกว่ามีเรียกว่ามีเมตตาครับ รู้สึกว่าพี่พลเป็นครูที่มีเมตตา คือ มี การสอนที่ใส่รายละเอียดต่างๆค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีการติดตามผลงานนักเรียน อย่างเช่น ยกตัวอย่างผมในช่วงแรกๆก่อนที่จะเข้าคลาสเนี่ยคือ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ ผมเนี่ย ทำงานวุ่นมากแล้วก็ผมไม่ค่อยมีเวลามาทำ backtest ก็ไม่พี่พลก็ไม่ได้ปล่อยให้ผมแบบไม่มีเวลาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยพี่พลก็ทักไลน์มาครับมี ทักไลน์มาแล้วก็ขอคุยกับผมว่าเออติดปัญหาอะไรไหมทำไม่ทำ backtest อะไรเงี้ยพี่พลมีการติดตามผลงานนักเรียนอยู่ครับก็คือ เรียกง่ายๆว่ามีความเมตตากรุณาต่อ ลูกศิษย์ทุกคนครับ ใช่ครับ โอ้ถ้าครับถ้าเป็น คำพูดผมเนี่ยผมว่าดีเลยเพราะว่า เอาจริงก็ไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าผมอะไม่เคยเรียน กับอาจารย์คนไหนเลยแล้วก็ เรียกได้ว่าไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับ Forex เลยรู้แค่ว่า มันคือการเทรดค่าเงิน แล้วก็เข้ามาเรียนเลยผลลัพธ์ที่ได้มันก็คือประทับใจมากอะครับ คือ พี่พลก็สอนโดยใช้คำพูดง่ายๆที่มันเข้าใจได้ไม่ยาก มีความเมตตากรุณาติดตามผลงานของนักเรียน อย่างผมที่ไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่จนเรียนจบคลาสเนี่ย พูดได้เลยว่าอะวิชาที่ของที่พี่พลสอนเทรดเนี่ย คือใช้ทำเงินได้จริงๆเลยครบเลยจบไม่ต้องเรียนตัวเสริมอะไรเพิ่มแล้วแค่ทำตามพี่พลหนึ่งสองสามสี่อย่านอกลู่นอกทาง ได้แน่นอนนะครับ คือที่พูดอย่างนี้ได้เพราะว่า ดูจากผลการทำ forward test ที่พี่พลให้ทำในคลาสแล้วก็ส่งตอนเรียนนะครับ มัน เออเรา เหมือนกับเราไม่เคยเทรด Forex เลยแต่ว่าทำไมเรามาถึงเราทำตามพี่พลหนึ่งสองสามสี่ win rate เราเทรดทีละสิบไม้สิบไม้เราเสียแค่หนึ่งเสียแค่สองครั้ง อะไรอย่างเงี้ยก็คือมัน ผมว่ามัน การันตีว่าทำเงินได้แล้วมันสามารถจบได้ครับในการเป็น day trade ถ้าเรียนกับพี่พลนะครับ ก็ถ้าใครที่ไม่มั่นใจหรือว่ากลัว กลัวที่จะต้อง เสียเงินหรือว่าอะไรเงี้ยอย่ากลัวเลยครับก็คือ ถ้า ถ้าเราอยากได้ความรู้เนี่ยเรามีโค้ชที่ดีที่สอนให้ ไปในทางที่ถูกที่ควรเนี่ยผมว่าเรียนกับพี่พลเนี่ยดีดีมากๆแล้วครับควรจะเรียนมากๆนะครับใครที่ยังติดปัญหาอะไรอยู่ผมคิดว่า คอร์สพี่พลเนี่ยเป็นตัวจบได้เลยครับ ใช่ ผมคิดว่า การเรียนกับตัวจริงเนี่ยมันคือมันดีกว่าอยู่แล้วที่สุดกว่าอยู่แล้ว ถ้าคนที่เอาวิชาพี่พลไปสอนเนี่ยบางทีการให้รายละเอียดความรู้ต่างๆหรือสไตล์ความ ติดตามนักเรียนความ ดูแลต่างๆเนี่ยมันไม่เท่าพี่พลตัวจริงอยู่แล้วครับเพราะว่า ผมรู้สึกว่า ตัวพี่พลเองเนี่ยสอนเพราะว่าอยากให้จริงๆการที่คนก๊อปปี้วิชาพี่พลไปสอน แล้ว แล้วหาเงินเนี่ยผมคิดว่า เออ เขาทำได้ไม่เท่าพี่พลหรอกครับเพราะว่าพี่พลสอนด้วยจิตใจความเป็นครูจริงๆแต่ว่าคนที่เอาวิชาของพี่พลไปสอนเนี่ยเขาอาจจะต้องการแค่รายได้เสริมอะไรอย่างเงี้ย การที่คนต้องเป็นครูที่ต้องการให้จริงๆกับคนที่ต้องการรายได้เสริมเนี่ยความละเอียดละออความพิถีพิถันในการสอนมันต่างกันอยู่แล้วครับ ใช่อย่างพี่พลเนี่ยคือเป็นครูที่ดีมากๆคนหนึ่งครับ ที่ผมเคยสัมผัสมาครับ ครับจากประสบการณ์นะครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่กอดเหมือนกัน <laughs> กอดวิดีโอพี่พลมาก่อนแต่ก็ พอพี่พลทักมาเตือนเนี่ยก็ นั่นแหละครับต้องดูจริงๆครับคือจากประสบการณ์นะครับต้องคือได้วิดีโอไปเมื่อไหร่เนี่ยต้องรีบจัดเวลาชีวิตมาดูให้จบให้เร็วที่สุด เพื่อที่เราจะได้เข้าใจเนื้อหาทั้งหมดให้เร็วที่สุดเพราะว่ามันเยอะมากๆอย่าไปรอดู ใกล้ๆวันเข้าคลาสหรือว่าอย่าไปรอให้พี่พล เตือนว่าดูครบหรือยังอะไรเงี้ยให้เราดูไซส์ครบเพราะว่าทั้งหมดที่พี่พลให้มาเนี่ย มันเราก็ เราก็ นั่นแหละครับครูให้วิชามาเต็มที่อะครับนักเรียนก็ควรจะต้อง เต็มที่เพราะเราก็เต็มใจที่ลงคอร์สเรียนกับพี่พลไปแล้ว งั้นอยากให้เต็มที่กับการ ศึกษาเล่าเรียนในครั้งนี้ครับอยากให้ดูทุกวิดีโอให้ครบแล้วก็ให้จบตามที่พี่พลบอกจริงๆครับมันได้ประโยชน์มากๆจริงๆบางที ถ้าดูวิดีโอ พื้นฐานเนี่ยมันอาจ มันมันมันก็ เอาไปใช้ได้ในตอนทำ backtest แล้วก็มันจะมีวิดีโอที่เป็นแบบตรวจการบ้านเนี้ยอันเนี้ยสำคัญผมว่าสำคัญมากถ้าเราพื้นฐานดีจากวิดีโอดูพื้นฐานมาแล้วไอวิดีโอตรวจการบ้านเนี่ยอย่าให้ขาดเลยครับต้องดูจริงๆครับเพราะว่ามันเป็นรายละเอียด รายละเอียดการเข้าเทรดรายละเอียดการดูช่วงเวลารายละเอียด การ ดู ดูแต่ละอย่างที่การเข้าเทรดจะทำให้ win rate มากๆสูงๆเนี่ยอยู่ในวิดีโอ ตรวจการบ้านเลยครับบางคนอย่างผมตอนแรกเนี่ยไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องดูวิดีโอตรวจการบ้าน นะครับเราดูวิดีโอ พื้นฐานจบละสองรอบครบตามที่พี่พลบอกปูซึ่งเยอะมากแบบโอ้โหแค่นั้นก็เยอะมากแล้วแล้วก็ ตรวจการบ้าน ตรวจการบ้านตอนแรกที่ผมดูเนี่ยเราก็งงว่าจะดูทำไม เราก็ไปเรียนในคลาสแต่พอแต่พอ แต่พอดูครับเหมือน ผมก็ดูไปด้วยทำ backtest ไปด้วยเนาะบางที ไอ้วิดีโอพวกนั้นมันไอ้วิดีโอการตรวจการบ้านเนี่ยมันมีรายละเอียดที่มันในพื้นฐานมันจะไม่มีมันจะเป็นแบบขั้น advance อยู่ใน การเทรดขั้น advance อยู่ในวิดีโอตรวจการบ้านเนี่ยเยอะมาก ซึ่งผม ได้เข้าใจอะไรหลายๆอย่าง ที่ การเทรดจริงในชีวิตประจำวันเนี่ยมันควรจะทำเนี่ยในวิดีโอตรวจการบ้านครับ งั้นอย่าให้ขาดครับทั้งวิดีโอพื้นฐานและตรวจการบ้านต้องดูให้ครบ นะครับต้องดูให้ครบอย่าขาดเลยครับ อย่าให้พี่พลเตือนด้วย ต้องตั้งใจเรียนด้วยตัวเองครับขอให้นักเรียนรุ่นต่อไปมีความพยายามเยอะสู้ๆแล้วเดี๋ยวจะได้ตามสิ่งที่ตัวเองต้องการเองครับ ใช่